สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เราขอเออพักเรื่องคริปโตกันไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามีข่าวใหญ่มากๆในภูมิภาคเราที่ต้องตามติดกันเลยค่ะ คือการลงนามข้อตกลงสันติภาพครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ ระหว่างไทยกับกัมพูชา เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
ครับ ใช่ครับ เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เป็นการลงนามในเอกสารเอ่อที่เรียกว่าข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ หรือ Kuala Lumpur Accords คนลงนามหลักๆ ก็คือนายกไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล กับนายกกัมพูชาพลเอกฮุนมานัต แล้วก็มีบุคคลสำคัญระดับโลกมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ ทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ และก็มีคุณอันวาอิบราฮิม ประธานอาเซียนปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า
อือหือ ผู้นำระดับโลกมากันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเออสถานการณ์ก่อนหน้ามันค่อนข้างตึงเครียดใช่ไหมคะ เหมือนมีเหตุปะทะกันด้วย
ถูกต้องครับ คือต้องย้อนไปนิดหนึ่งช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เกิดการปะทะกันค่อนข้างรุนแรงเลย บริเวณแนวชายแดน ก็มีความสูญเสียนะครับ ทั้งผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ จริง ๆ ความขัดแย้งเรื่องชายแดนเนี่ยมันมีรากมานานแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากเอ่อปัญหาการปักบันเขตแดนตั้งแต่สมัยยุคอาณานิคมฝรั่งเศส
อ๋อค่ะ เป็นเรื่องเก่าแก่
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ค้างคามานาน พอเกิดเหตุปะทะครั้งนั้นนี่ก็อืมสร้างความกังวลไปทั่วเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากจริง ๆ แล้วเอ่อประธานาธิบดีทรัมป์นี่ท่านเข้ามามีบทบาทยังไงคะ ถึงคลี่คลายสถานการณ์ได้
ครับ บทบาทของประธานาธิบดีทรัมป์นี่ถือว่าสำคัญมากครับผม คือมีรายงานว่าท่านติดต่อโดยตรงเลยนะครับ คุยกับผู้นำทั้งสองประเทศ ทั้งนายกอนุทิน และก็นายกฮุนมาเนตแล้วก็ประสานงานใกล้ชิดกับทางอาเซียน โดยเฉพาะคุณอันวาอิบราฮิม เพื่อจะผลักดันให้หยุดยิงกันก่อนเลยอันดับแรก
ค่ะ หยุดยิงก่อน
ใช่ครับ แล้วค่อยนำไปสู่การเจรจาสันติภาพ ซึ่งทางคุณอันวาประธานอาเซียนเอง ก็ออกมาชมนะครับ บอกว่าการทูตของประธานาธิบดีทรัมป์ครั้งนี้ แบบว่าช่วยรักษาชีวิตคนได้เยอะมาก ป้องกันไม่ให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่านี้
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ การทูตระดับสูงเข้ามาช่วยได้จริง ๆ พอจะเล่าบรรยากาศในพิธีลงนามที่กัวลาลัมเปอร์ให้ฟังเพิ่มได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ พิธีก็จัดตอนเที่ยงตรงวันนี้เลยครับ ยี่สิบหก ตุลาคม บรรยากาศก็เอ่อค่อนข้างดีนะครับ ชื่นมื่น จุดเด่นเลยคือตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์ท่านเป็นคนประกาศชื่อข้อตกลง Kuala Lumpur Accords เนี่ยแหละครับ ท่านบอกว่าเป็นชื่อที่ดีมาก
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวดีทันทีหลังลงนามเลย อันนี้สำคัญมาก คือการประกาศปล่อยตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นาย ที่ทางไทยควบคุมตัวไว้ตั้งแต่ตอนปะทะกันเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมนู่น
อ๋อ ปล่อยตัวทันทีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ปล่อยทันทีเลย เป็นการสร้างความเชื่อมั่น ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่
ค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย แล้วหลังจากนี้ล่ะคะ ในข้อตกลงนี้เขากำหนดให้ทำอะไรกันต่อบ้างคะ เพื่อให้สันติภาพมันเดินหน้าไปได้จริง
ครับ ในข้อตกลงก็ระบุขั้นตอนไว้นะครับ คือฝ่ายไทยเนี่ยจะเริ่มถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน
ๆ อ๋อ ลดกำลังทหารลง
ใช่ครับ เพื่อลดความตึงเครียด สร้างความไว้ใจกัน ส่วนทางกัมพูชาก็ยืนยันว่าจะปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด ซื่อสัตย์ แล้วก็สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเน้นมากๆ คือการมองไปข้างหน้าครับ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ แล้วก็มุ่งไปที่เรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน
เน้นเศรษฐกิจเป็นหลัก
ใช่ครับ เพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝั่ง แล้วก็สร้างเสถียรภาพในภูมิภาคโดยรวม
ฟังดูมีทิศทางที่ดีมากเลยค่ะ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว ข้อตกลง Kuala Lumpur Accord อันนี้เนี่ยมันมีความหมาย หรือว่ามีประเด็นอะไรที่เราควรจะจับตาเป็นพิเศษไหมคะหลังจากนี้
อืม มีประเด็นน่าคิดต่อน่าสนใจหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือบทบาทของประธานาธิบดีทรัมป์ในการเป็นคนกลางครั้งนี้ หลายคนก็มองว่า เอ๊ะ นี่เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าสหรัฐจะกลับมามีบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น
หลังจากที่อาจจะดูเงียบๆไปบ้าง
ใช่ครับ หลังจากที่อาจจะดูแผ่วไปหน่อยในช่วงก่อนหน้า อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ ก็คือผลกระทบทางเศรษฐกิจครับ
ค่ะ อันนี้น่าสนใจ
ข้อตกลงสันติภาพแบบนี้ก็น่าจะส่งผลบวกเยอะเลยต่อการค้า การลงทุน โดยเฉพาะแถวๆชายแดน ระบบโลจิสติกอะไรพวกนี้ที่เชื่อมสองประเทศ
ค่ะ บรรยากาศน่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้นมากครับ แต่ว่ามันก็ยังมีคำถามสำคัญอยู่นะครับ ที่หลายคนก็ยังตามดูกันอยู่คือ สันติภาพรอบนี้มันจะยั่งยืนถาวรแค่ไหน หรือจะเป็นแค่เอ่อการพักรบชั่วคราว
อืม เป็นคำถามที่ต้องติดตามจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ มันจะมีปัจจัยอะไรบ้าง ทั้งภายในภายนอก ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตความสัมพันธ์ต่อไป อันนี้ต้องดูกันยาวๆครับ
ชัดเจนเลยค่ะ โดยรวมแล้วข้อตกลง Kuala Lumpur Accord นี้ก็เหมือนเป็นความหวังใหม่นะคะ ไม่ใช่แค่ไทยกับกัมพูชา แต่สำหรับทั้งภูมิภาคเลย แล้วก็เป็นการกลับมามีบทบาทสำคัญบนเวทีโลกอีกครั้งของประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ แม้ว่าวันนี้เราจะออกนอกเรื่องคริปโตไปพอสมควร แต่ก็เป็นข่าวใหญ่ที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ มองข้ามไม่ได้เลยสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เรานำมาฝากก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตในโลกคริปโตที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ